สวัสดีครับเพื่อนๆชาวได้ด้วยทุกท่านนะวันนี้เราก็มาอยู่กัน ที่บึงแถวนี้เขาเรียกอะไรนะบึงอะไรนะ
ห้วยหนองห้วยขุน
ห้วยขุนจิตนะฮะบรรยากาศดีมากยามเย็น หลังเคอร์ฟิวเดี๋ยวเราจะอาจจะมีทริปกางเต็นท์ตรงนี้นะ วันนี้เราก็มาตกปลากันเบ็ดผมก็อยู่นู่น ตกปลาวางเบ็ดนี่ผมก็มาถ่ายบรรยากาศให้ดู รอบๆฮะ มีเขา หากุ้งหาช้อนกุ้งช้อนปลากัน ทางนู้น เดี๋ยวพาไปดูครับทางนู้นเขาช้อนกุ้งกันน้องเจแดนก็อยู่ทางนู้น ซึ่งช้อนกุ้งกัน กุ้งโอ้โหที่นี่มันเป็นกุ้งใหญ่นะ กุ้งตัวเท่านี้ ดู ครับ ดูบรรยากาศก่อน ว่างตกปลา แต่โนแอลกอฮอล์นะวันนี้ไม่มีแอลกอฮอล์นะครับเพราะมาเด็กๆมาเยอะมาอะไรเรา ผู้ใหญ่ จะแดน ชูมือเลยดิโอ้อยู่ไกลๆนู่นนะฮะ หากุ้งได้เยอะยัง หากุ้งได้เยอะยัง นะจะแดนหากุ้งอยู่ตรงนู้น ซึ่ง ปลาผมว่าน่าจะน้อยเพราะวันนี้มันเป็นวันอาทิตย์นะที่ผมมาเนี่ย รู้สึกว่าคนจะมาเล่นน้ำกันเยอะคนมาตกปลาเยอะเล่นน้ำเยอะ มันก็เลย ปลาก็เลยไม่ค่อยกิน ถ้าคือกลางคืนหน่อยหรือมืดๆหน่อยเงียบๆหน่อย เขามาตกกันเยอะที่นี่ได้กันเยอะมาก แต่กุ้งฝอยเยอะนะฮะมันนี่เขา ลากกุ้งฝอยได้น้องเจแดงก็ไปลากกุ้งฝอยเขา บรรยากาศดีเลยไหมบรรยากาศดีเลยถ้าไม่มี คนที่มาในสถานที่ส่วนรวมแล้วเปิดเพลงอะไรเงี้ยเอารถเปิดเพลงเนี่ย ผมว่าเป็นมารยาทที่แย่มากนะ อยากฟังเพลงทำไมไม่อยู่บ้าน อะไรประมาณนี้ครับผมว่า เราสมควรจะให้เกียรติซึ่งกันและกันให้เกียรติส่วนรวมให้เกียรติธรรมชาติแล้วก็อีกประเภทหนึ่งคือมาเที่ยวแล้วทิ้งขยะ
ไปเลยไปกับแม่หน่อยเลย
อันนี้ก็เป็นบริการพิเศษที่นี่เขามีนะฮะ หาเหา
ดู ด้วยค่ะเป็นไงนี่
อันนี้กุ้งที่ได้นะ
เยอะมาก
เยอะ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 มาก
นี่เขากล้องเหรอนี่เขา
เนี่ย
อันนี้เยอะนะเยอะ
กล้องเหรอ
เยอะดูนี่กุ้งฝอยนะนี่นะ
เยอะ
ต้องทานสุกนะคะ พยาธิจะเยอะหน่อย
นี่แหละ กุ้งฝอยเยอะ
อันนี้คือหาเองใช่ไหม
หาเอง
หาเองฮะ
หาเองเนี่ย
เดินไปหาตรงนู้นนะคะ
เดินไปหาตรงนู้นเยอะมาก
นะเขาลากกุ้งลากอยู่นี่อันนี้กุ้งธรรมชาติเลยนะไม่ได้กุ้งเลี้ยง
นี่พี่จอร์จดู
เนี่ยดูนี่ เยอะไหม
หาเองอ่ะ
เยอะมากเยอะมาก
เยอะมากฮะสดๆเป็นๆเลยนะ
คนหาเองอ่ะ
ทีมงานอยู่นู่นเดี๋ยวก็มาอีกถุง
เดี๋ยวก็มาอีกฮะ
สวัสดีท่านผู้ชมสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้จากครั้งที่แล้วนะที่ผมมาชลบุรีเพียก็ที่ผมตกน้ำใช่ไหม เดี๋ยวรอบนี้ผมจะมาแกล้งพี่เอิร์ก ผมจะวิ่งไปที่พี่เอิร์กพี่เอิร์กเล่นอะไรอยู่
เป็นไง พี่เอิร์ธหายไปเลย อยู่ข้างหลังได้ไงอะ